สวัสดีจ้า วันนี้ Kookkai ก็พาทุกคนมาสถานที่ที่เราเจอกันครั้งแรกเหรอ Kookkai กำลังนั่งอยู่ที่ส่วนกลางของคอนโดลุมพินีสะพานควาย เมื่อย้อนไปปีประมาณ สองพันหก เนี่ย Kookkai อยู่ที่นี่ แล้วก็โต๊ะตัวเนี้ยเป็นโต๊ะที่ Kookkai กับพี่อ๋องมาเจอกันครั้งแรกพี่วันนั้นพี่อ๋องมาติวสอบมิดเทอมให้
ช่วงนั้นนะคะ น้องกุ๊กอะค่ะเป็น เอ เอฟ แล้วก็ทำงานตลอดเลย แล้วก็กลัวว่าจะเรียนตามไม่ทันเพื่อนๆ จึงอยากให้หาอาจารย์มาสอนพิเศษให้ พอดีเพื่อนที่รู้จักกันนะคะแนะนำน้องอ๋องมาให้สอน
มาถึงที่นี่เพราะว่า มีเพื่อนติดต่อมาชื่อฮั่น
ตอนนั้นพี่บิวซึ่งเป็นเพื่อนเพื่อนพี่สาวผมเขามาติดต่อผมบอกว่า น้อง Kookkai อยากได้คนช่วยติวก็เลยแนะนำอ๋องไปว่าเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์ติวนะก็แนะนำให้รู้จักกัน
ฮั่นก็โทรมาบอกว่า เออเนี่ยยังรับงานรับงานติวอยู่หรือเปล่าสุดท้ายเพื่อนก็เลยบอกรู้จักน้อง Kookkai หรือเปล่าที่ไปประกวด เอ เอฟ ก็เลยโอเคมาช่วยก็ได้แต่ช่วยนี่เก็บตังค์นะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่เห็นคุณค่าครึ่งหนึ่งของตังค์เนี่ยจะเอาไปทำบุญอะไรครึ่งหนึ่งก็เป็นค่าเดินทางก่อนมาถึงก็ search เน็ตก่อน <laughs> ว่า Kookkai เอ เอฟ หน้าตายังไง โอเคพอรู้จักแล้วก็ อ๋อไปคุยกับพี่ต้นด้วยเพราะว่าพี่ต้นชอบดู เอ เอฟ สอนเสร็จเรียบร้อยก็เลยไปบอกกับพี่ต้นตอนบอกว่าเออน้อง Kookkai ก็น่ารักดีเนาะพี่ต้นก็บอกว่าเฮ้ยอ๋องจีบเลย
โอเคเราก็รู้จักน้องอยู่แล้วในระดับหนึ่ง และน้องเขาก็น่ารักอยู่แล้วด้วย ก็เลยเชียร์อ๋องว่าเฮ้ยเอออ๋องถ้าน้องเขาน่ารักก็จีบเลยประมาณเนี้ย
แต่ตอนนั้นไม่มีนโยบายจีบลูกศิษย์
เจอพี่อ๋องครั้งแรกรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูแบบว่าเด็กเรียนจังเลย แล้วก็ดูซีเรียสแต่ก็ดูสมเป็นอาจารย์ดีนะ <laughs> จะให้ความรู้เราได้ ตอนนั้นทรงผมพี่อ๋องยังแบบเชยๆอยู่เลย ยังเป็นผมทรงยกกระบังแล้วก็มีลอนนิดๆตรงนี้ ดูดูเป็นคนปิดกั้นน่ะ ดูแบบว่าเราไม่น่าจะชอบคนอย่างนี้ได้อะปีนั้นมัน สองพันหก แล้วใช่ไหมวันนั้นสอน AutoCAD เป็นโปรแกรมเขียนแบบ แล้วพี่อ๋องก็บอกว่าพี่ว่าพี่ยังไงก็คงใช้ AutoCAD สองพันห้า ไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็นึกนินทาในใจแบบมันก็ใช้ AutoCAD สองพันห้า ต่อไปเถอะ
อ๋อแก้ตัวนิดนึงเราใช้แค่เวอร์ชันที่เราถนัดมือก็พอก็ถ้าเกิดโปรแกรมมันแบบตอบสนองเราได้เราก็โอเคแต่ถ้ามันตอบสนองเราไม่ได้เราก็ต้องไปหาโปรแกรมที่ดีกว่าแค่นั้นเอ๊ะ
ก็รู้สึกประทับใจ แต่รู้สึกว่าเป็นคนดุนะตอนนั้นน่ะ เพราะว่าอย่างตอนที่ให้ยืมแบบพิมพ์เขียวอะก็แบบขู่บอกว่างานอะไรที่พี่ทำกับมืออะพี่เป็นคนรักษานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอามาคืนพี่ด้วย แล้วเรา Kookkai ก็เป็นคนที่แบบของตัวเองยังไม่เก็บอะยังจำไม่ได้เลย สงสัยต้องมนไม่ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีอย่างเงี้ย พอกลับมาเจออันเนี้ยก็ต้องนึกถึงหน้าโหดๆของพี่อ๋องแล้ว แต่ก็คิดว่ายังไงก็ต้องเอาไปคืนเจ้าของให้ได้ เพราะว่าเจ้าของเขาหวง มีอยู่วันนึงพี่อ๋องส่งอีเมลมาจากเมืองจีน forward ให้ทุกคนนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นต้นหัวเมลว่า สัปดาห์แรกของการไปเมืองจีน อีแบบไม่เห็นอยากจะรู้เรื่องของพี่อ๋องแล้วไม่ชอบผู้ชายที่แบบสนใจตัวเองแบบว่าคิดว่าคนอื่นคงแบบติดตามอะไรเงี้ยเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า
เราอุตส่าห์แชร์ประสบการณ์ใช่ไหมไม่คิดว่าจะมีคนอีด้วย <laughs> อุตส่าห์ส่งทุกทุกทุกเดือนเลยนะทุกอาทิตย์น่ะช่วงแรกๆ
ไม่เคยอ่านเลย จำได้ว่าส่งมาเยอะแต่ไม่ได้ส่งให้เราคนเดียวนะส่งให้หลายๆคนหลังจากที่ติวเสร็จก็พี่อ๋องให้ไขมายืมดูก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันอีกเลยพี่อ๋องก็ไปเรียนเมืองจีนแล้วจนหลายปีมาก็เจอพี่หนูก็บอกว่าเออพี่เจออ๋องอะไรเงี้ยเราก็อ๋อเหรอคงกลับมาจากจีนแล้วมั้งคิดในใจว่าถ้าวันไหนจะคืนก็ติดต่อพี่หนูไปแล้วกันแต่ก็ยังไม่ได้ติดต่อไปสักที แล้วช่วงนั้นเนี่ย Kookkai ทำเสื้อผ้าขายอยู่ใน Facebook ก็มีอยู่วันหนึ่งมีคนชื่อ NITIPAN WIPRAWIT มากดไลค์อ๋อเออนี่มันชื่อพี่อ๋องนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราลอกเฮดจากกระดาษไขบ่อยไงเราก็จะจำชื่อจริงนามสกุลจริงได้ก็เลยทักพี่อ๋องเข้าไปในเฟซแบบไข Kookkai ยังเก็บไว้ให้อยู่นะจะจะนัดเอาไปคืนให้
ตอนแรกก็งงๆว่าอะไรเหรอ <laughs> ลืมไปแล้ว
ทีนี้ปอมาเห็น
อ๋อไปคอมเมนต์กันแล้วก็เลยไปถามว่าเอ้ยรู้จักกันได้ยังไงเอาอลิสาก็เมายาวเลย
ก็เลยบอกปอว่าเดี๋ยวจะฝากปอไปพี่อ๋องก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนัดกินข้าวคืนกันดีกว่าก็เนี่ยยื้อไปยื้อมาจนปีกว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้นัดคืนกันสักที
ที่นัดกินข้าวก็เพราะว่าแบบเห็นว่าเป็นน้องที่รู้จักกันมาแล้วก็ไม่ได้เจอกันนาน
ปลายปี สองพันสิบเอ็ด อ่ะ Kookkai จะย้ายไปอยู่ภูเก็ตเพราะว่าได้งานที่นู่นก็โอเคนัดกินข้าวคืนแบบกันละกันแต่ว่าก็เอาเป็นแบบมื้อกลางวันละกันนะเพราะว่าไม่อยากจะไปกินด้วยนานอ่ะ
แต่ตอนนั้นอ่ะกินอ่ะรู้สึกว่าเออไปกินข้าวแกงไปกินอะไรเงี้ย Kookkai นี่ล่อเนื้อโกเบเนื้ออะไรสักอย่างเป็นการเป็นการ
ก็ปรึกษาก่อนแล้วนี่พี่อ๋องก็บอกว่ากินอะไรก็ได้
เอาก็ตอนนั้นพี่ก็เกรงใจไง
เจอพี่อ๋องแต่งตัวมาสยามด้วยเสื้อสีฟ้าทรงห่านคู่กางเกงยีนขากระบอกค่อนข้างไปทางบานคำแรกทักเลยพี่อ๋องแต่งตัวเหมือนครูสอนฟิสิกส์
โหแต่งตัวมาซะสวยเลยหน้าตาก็ผัดแป้งอย่างดีอะไรเงี้ยปกติน้องที่ออฟฟิศพี่ที่เป็นผู้หญิงมันไม่เคยแต่งหน้ากันเลยก็เลยรู้สึกว่าเออ
อันนั้นเบาๆแล้ว
อ๋อนั้นเบาๆแล้วเหรอ <laughs> โอเค
อันนั้นน่ะชุดอยู่บ้าน
จ้า <laughs> จริงเหรอ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการพบปะน้องที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานที่ดีครั้งหนึ่ง
ออกจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเลยเพราะว่าไก่มาทำงานที่ภูเก็ต
อาจจะไกลแสนไกล
สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านค่ะ ซึ่งขณะนี้น้ำมวลน้ำจากทาง ร่วมกับผู้ว่าราชการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บัญชาท่านผู้บัญชาการทหารบก สำหรับแนวทางป้องกันเพื่อให้น้ำนั้นไม่เมื่อไม่ให้น้ำนั้น
โซเคนดีวีดีเล่นแผ่นไม่สะดวก
จนปีห้าสี่ที่มีน้ำท่วมใหญ่การสอบไปประกอบวิชาชีพสถาปนิกมันก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆมันเป็นจังหวะที่พอดีกับตอนที่ Kookkai ย้ายงานจากภูเก็ตกลับมาทำที่กรุงเทพเลยเรียกพี่อ๋องมาช่วยติวให้หน่อยเพื่อที่จะมาสอบที่นี่เดิมถ้าน้ำมันไม่ท่วมก็คือว่า Kookkai ก็สอบอยู่ที่ภูเก็ตติวอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็เลยได้มาเจอกันอีกทีที่นี่
ก็ดูเหมือนเขาให้ความสำคัญกับเราดีอุตส่าห์ให้เรามาติว
ผิดกับครั้งแรกเลยครั้งแรกดูแบบเครียดดูวิชาการอะไรเงี้ยแต่เที่ยวนี้นี่ชวนคุยนอกเรื่องตลอดเวลา
วิชาการคงไม่เน้นจีบเลยแล้วกัน
ดูแบบเฮ้ยพี่อ๋องจีบใครวะอยู่ดีก็แบบมาปรึกษาเรื่องชีวิตรักกับกิฟแล้วกิฟจะช่วยอะไรได้วะ <laughs> ยังแบบพยายามหาสาวให้พี่อ๋องอยู่เลยแบบพี่อ๋องชอบใครดูใน Facebook กิฟเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีพี่อ๋องก็มีแฟนอะไรวะ
เป็น Kookkai เราว่าก็คุยอยู่กับพี่คนนึงเป็นพี่ที่คณะเนี่ยแหละวันนั้นมันใกล้วันวาเลนไทน์แล้วพี่อ๋องก็โทรหาพี่เมธขอเบอร์เบนจากพี่เมธแต่พอดีว่าตอนนั้นเบนก็อยู่ออฟฟิศพอดีพี่เมธก็อ่ะเนี่ยคุยเลยละกันก็ตกใจนะทำไมถึงอยากคุยกับเราเลยจีบฉันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไม่นะพี่โทรไปถามโทรไปถามห้อง Kookkai พี่
พี่อ๋องก็ถามเบอร์ห้อง Kookkai เราก็เอ๊ะถามทำไมแล้วพี่อ๋องก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีจะพี่จะเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่ได้บอก
ไม่ใช่หรออ๋อจะเอาของไปให้พี่แม่เขาก็ถามว่าโทรมาทำไมอย่างงี้ก็เลยเล่าไป กลายเป็นว่าทุกคนที่วิชั่นก็คือรู้
เออแล้วคุณคุณคุณเกินอะไรมันก็รู้ใช่ไหม
อ๋อ ตอนนั้นมันต้องเริ่มจากพี่ปุ๊กปุ๊กก็มาเมาบอกว่าเนี่ยเจอพี่อ๋องที่เจเจมากับผู้หญิงเมากันยาวเลย
วันอาทิตย์ช่วงเย็นๆเราก็เดินดูของทั่วไปไม่ได้สนใจอะไรไปเตะตาเอ๊ะเหมือนพี่อ๋องหันสองตาเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยใช่ดิแล้วพี่อ๋องก็ถือกระเป๋าให้เขาด้วย
ใช่
เออ ปกติเคยถือเหรอ เอานี่พูดความจริงไงว่าจริงใจปะ
โอเค ได้เลยพี่ตัดออย
แล้วก็เริ่มค้นหากันมันเริ่มจากปอ
โอ้โหโอ้โห ผมก็เป็นเพื่อนปอแล้วก็อักษรกอไก่ ไม่คิดว่าเป็น Kookkai ก็คิดว่าเป็นคนอื่น อ๋อไปถามคนอื่นแล้วก็ตัดช้อยหมดเหลือคนนี้ละมั้ง
ทำไมถึงเดาถูกว่าอ๋อง in relationship with Kookkai
มีอยู่วันหนึ่งที่อ๋องมาที่ออฟฟิศก็ถามสารทุกข์สุขอ๋องมีแฟนหรือยังอ๋องก็มีแฟนแล้วครับพี่ก็เลยน้อง Kookkai หรือเปล่าอ๋องก็บอกว่าเฮ้ยพี่รู้ได้ไงพี่เป็นคนแรกที่เดาถูกจริงแล้วมันมาจาก Facebook บังเอิญมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นว่ามันมีการสื่อสารที่ไม่ต้องมีคำพูดแต่เข้าใจเข้าใจกันเองสองคนไม่ปกติไม่ธรรมดาแค่นั้นเองตึ๊ก
จีบเลยแล้วกัน <laughs> คุยกับ Kookkai แต่ละครั้งเนี่ยถึงจะเจอกันแค่สองวันวันหนึ่ง วันหนึ่ง แต่แต่ละครั้งเนี่ยคุยกันนานนะเออก็กินข้าวก็คุยกันคุยกันจริงจังอ่ะไม่ได้ว่า คุยเล่นไม่ได้อะไรพี่เป็นคนไม่ได้ ไม่ค่อยคุยเล่นอะไรมากนักตอนนี้เฉยๆนะก็เห็นเป็นน้องคนหนึ่งที่น่ารักดีจริงๆเพราะว่าถ้าถ้าชอบถ้าจะจีบป่านนี้ก็โทรติดต่อไปแล้ว แต่หลังจากนั้นก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆใช่ไหมก็นั่นแหละแสดงว่าจีบแล้ว ใช่หลังจากที่คุยแล้วอุตส่าห์เอาขนมขนมมาให้ด้วย กลับจากภูเก็ตปุ๊บเอาขนม เช้งติ้นมาให้ ร้านดังของภูเก็ต